คลิปนี้พี่ติ๊กมาชวนทุกๆคนทำไข่เจียวหมูสับแบบกรอบและไม่อมน้ำมันค่ะ ก่อนอื่นเราเตรียมไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ 3 ฟองนะคะ พอมีไข่แล้วตอกไข่ทั้ง 3 ฟองใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ไข่ที่พี่ติ๊กใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีทั้งเปลือกไข่สีน้ำตาลและเปลือกไข่สีขาวค่ะ พอเรามีไข่แล้วเรามาปรุงรสไข่กันค่ะ ใส่ซอสปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่น้ำตาลทรายเศษ1ส่วน4ช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ผงนัวเศษ1ส่วน4ช้อนชา ส่วนผสมนี้ใครไม่กินไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ใส่กระเทียมป่นนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตีไข่กับส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีค่ะ จนกระทั่งไข่ขึ้นฟูนะคะ ตอนนี้พี่ติ๊กคิดว่าพี่ติ๊กตีไข่จนขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ 50 กรัมนะคะ แล้วเราก็ตีไข่กับหมูสับนี่แหละค่ะให้เข้ากันค่ะ พี่ติ๊กชอบกินหอมแดงค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว พี่ติ๊กตัดสินใจใส่หอมแดงเพิ่มไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ พี่ติ๊กคิดว่าวิธีนี้จะทำให้ไข่เจียวหมูสับของเราหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอพี่ติ๊กตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วเราไปเริ่มจัดการทอดไข่กันค่ะ ทีนี้ก็มาถึงเวลายกกระทะขึ้นตั้งเตาและใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะน้ำมัน เพราะว่าไข่เจียวของเราจะได้กรอบๆค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้กระทะและน้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ พอกระทะและน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่ส่วนผสมไข่ลงไปในกระทะค่ะ ไฟที่พี่ติ๊กใช้เป็นไฟแรงนะคะ แต่พอเทไข่ลงไปในกระทะพี่ติ๊กปรับไฟให้เป็นไฟอ่อนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องระวังเรื่องไข่ไหม้ก่อนสุก เพราะว่าของเราเป็นไข่เจียวหมูสับด้วยค่ะ ฉะนั้นจะต้องใช้เวลาทอดนานกว่าไข่เจียวปกติค่ะ ไข่ด้านล่างเริ่มมีสีเหลืองแล้วนะคะ พี่ติ๊กขอกลับไข่ก่อนค่ะ ทอดไข่ต่อไปจนกระทั่งแน่ใจว่าไข่สุกดีนะคะ วิธีทอดไข่เจียวแบบกรอบๆแล้วก็เป็นไข่เจียวหมูสับด้วยอย่างเงี้ย เราจะต้องใจเย็นๆนะคะ ใช้เวลาทอดนิดนึงค่ะ พี่ติ๊กก็เรียนรู้มาจากในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะว่าทำยังไงถึงไข่เจียวของเราจะกรอบและก็ไม่อมน้ำมันค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กคิดว่าไข่เจียวของพี่ติ๊กเนี่ยสุกแล้ว พี่ติ๊กเร่งไฟเลยค่ะ เร่งไฟแรง เพื่อที่จะรีดน้ำมันแล้วเราก็ทอดไข่เจียวของเราต่อไปประมาณสัก 10-20 วินาทีค่ะ และเราถึงจะตักไข่เจียวของเราออกมาค่ะ วิธีเร่งไฟแรงนี่แหละค่ะ จะทำให้ไข่เจียวของเราไม่อมน้ำมันค่ะ และกรอบอร่อยค่ะ พี่ติ๊กฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ใส่คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพี่ติ๊กด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอาหารใหม่ๆ ที่พี่ติ๊กนำมาเสนอทุกๆคนค่ะ